โอ้ติดลมครับ เรียบร้อย สิบล้อล็อกกี้ เสียต้า อ่าคนขับโดยเสียต้อมครับพี่ชายของเสียต้าเสียต้าขับรถตัด นะครับ คลิปที่แล้วครับ ติดต่อหน้าต่อตาเลย แต่ว่าคลิปที่แล้วไม่ได้พูดอะไรครับ นี่มาเริ่มเอาคลิปนี้เลย ตอนติด อ้อยเต็มแล้วครับ อ้อยเต็มแล้วจะถอยรถกลับ ถอยมาลงเลยครับอยู่ท่านี้เลยเอียงกระเทเล่เลยฝั่งซ้าย เรียบร้อย งานนี้ เกมไปสองแล้วครับ นี่ครับคันหนึ่งอยู่ด้านนี้ครับ นี่ ฮีโน่ ติดอยู่ด้านนี้ คันนี้เพลาขาดครับมืดหน่อยนะครับเพลาขาดเลย ทีมงาน รถตัดอ้อยของโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์ครับ คิดฮอดคิดฮอดเบอร์สามทีมนี้ดุเดือดเหลือเกิน นี่อยู่ท่านี้เลย อ้อยเต็มลำเลยครับ เต็มกล่องเลย อยู่กลางป่าบ้านหนองเครือ ตำบลถลุงเหล็ก นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ เหลือคันสุดท้ายเหลือป๋า <laughs> ติดกันกลางดึกเลยครับ กลางคืนก็เกี่ยวครับ ทีมนี้ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเอารถอะไรมาดึงครับ ปกตินี่ทีมงานใช้รถไถดึง แต่ว่าดึกแล้วเนี่ยรถไถไม่รู้อยู่ไหนแล้วตอนนี้ รถตัดลุยต่อครับเหลืออีกสิบล้อคันหนึ่ง ลุยกันกลางดึกเลย สุดยอดจริงๆ งานนี้เกมไปสองนะครับฮีโน่กับล็อกกี้ รถสิบล้อบรรทุกอ้อย ทีมงานคิดฮอดคิดฮอดเบอร์สามของ สังกัดโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์ เหลืออยู่คันเดียวครับ สามคันตอนนี้ ส่วนที่เหลือนั้น อยู่ที่โรงงานครับบรรทุกอ้อยไปติดคิวอยู่ที่โรงงานหมด น้ำหนักอ้อยไม่ต่ำกว่ายี่สิบตันครับ น้ำหนักรถอีกโอ้โห นะเอ่อ ป่าอ้อยนี่ ค่อนข้างโลมด้วย ป๋าบอก ของป๋าไม่ต้องใส่เต็มนะป๋าครัวติดโลมมางั้นคันนี้ เหลือคันสุดท้าย ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเขาจะกู้กันยังไง จะกู้กันกลางดึกหรือว่าจะกู้กันตอนเช้า ไปแล้ว เราก็รายงานกันสั้นๆครับสำหรับคลิปนี้ เนื่องจากความมืดแล้ว คอยเจอกันใหม่แล้วกันครับสวัสดีครับ